สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำถังขยะที่เอาไว้ใช้ในบ้านไว้ในครัวนะ อันดับแรกคือสีคือสวยมากเป็นสีครีมนะครับ ใครที่ชอบแบบแนวมินิมอลนะนี่นะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับนี่อันนี้ด้านข้างแล้วก็ด้านหน้านะฮะอุปกรณ์ภายในกล่องก็จะมีถังขยะหนึ่งใบ อันนี้เป็นอุปกรณ์สำหรับแขวนถังขยะนะครับ แล้วก็มีกาวสำหรับติดผนังด้วย ถ้าหากว่าใครไม่อยากแขวนนะ ด้านหลังนี้นะครับเขาจะมีไว้สำหรับตัวนี้ ถ้าหากว่าเราเอาตัวนี้ไปติดกำแพงแล้ว เราก็สามารถเอาถังขยะไปแขวนใส่แบบนี้ได้เลย แบบนี้เลยนะนี่นะฮะแต่ถ้าหากว่าเราอยากเอาไปแขวนกับฝาตู้ เราจะใช้ตัวนี้แทนนะครับ ลักษณะเขาก็จะเป็นแบบนี้นี่เหมือนกันตัวนี้เราจะเอาไปเกี่ยวกับขอบตู้นะฮะที่เราทำกับข้าวนะครับ หรือว่าเคาน์เตอร์นั่นเอง ฝาถังขยะเปิดได้สองแบบนะครับ อันแรกดึงสไลด์ลงมาแบบนี้นะครับ แบบที่สองก็คือเปิดขึ้นแบบนี้นะครับ ถังขยะอันนี้สูง ยี่สิบเจ็ด เซนนะครับ แล้วก็ความยาวเนี่ย ยี่สิบห้าจุดห้า เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ความลึก สิบห้า เซนเนาะ รวมๆแล้วผมว่าประมาณสัก ห้า ลิตรได้ เวลาเราใส่ถุงขยะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เอาฝาถังขยะเนี่ยครอบลงไปแบบนี้เลย นี่นะครับ ก็ถุงขยะก็จะอยู่ในนี้อย่างนี้เนาะ เวลาเราใช้งานตอนแขวนเราจะเปิดตู้ออกมาแบบนี้ แล้วก็เอาครอบไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็สามารถปิดตู้ได้ เวลาใช้งานก็สะดวกมากนะครับ เทลงอย่างนี้ได้เลยนะ หรือจะเป็นบริเวณซิงค์ล้างจานอย่างนี้ก็สะดวกนะครับ หลังจากล้างจานเสร็จแล้วมีเศษอาหารก็สามารถทิ้งตรงนี้ได้เลยครับ นี่นะครับ ถังขยะในครัวแบบ ทู in วัน ใครสนใจกดตะกร้าตรงนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ